รูปสิงห์นะครับหน้าวัดเชียงทองนะครับ ศิลปะการปั้นนี่ ใช้ได้เลยนะครับ ปั้นไปปั้นมา แต่เป็นสิงห์หรือจะเป็นอะไรดีนะครับ มามองเหลี่ยมนี้นะครับปากแดงแจ๊ดเลยนะครับ บางทีผมก็แอบมองเป็นแมว นะครับตกลงเป็นสิงห์หรือเป็นแมวกันแน่ นะ ทราบสืบมาเรียบร้อยนะครับ ทาง มีท่านหนึ่งนะครับคนลาวบอกว่าเป็นตัวมอม นะครับไม่ใช่สิงห์ ไม่ใช่เสือ นะครับไม่ใช่แมว <laughs> เป็นตัวมอม <laughs> เป็นตัวมอม นะครับ นี่นะครับยืนยันว่าเป็นตัวมอมนะครับเดี๋ยวต้องไปค้นหานะว่าตัวมอมคืออะไรนะครับถ้าเป็นมอมของภาคเหนือเชียงใหม่นี่มันจะมันจะเป็นลักษณะที่ตามอยู่ตามหน้าวัดนี้จะเป็นมอมแบบ คาน นะครับอันนี้เหมือนเดิน เดินเหมือน แมวเหมือนเสือแต่ถ้ามอมที่ภาคเหนือเชียงใหม่ก็จะเป็น อย่างวัดดอยสุเทพเนี่ยจะเป็นมอมแบบคาน คานเหมือนพวกกิ้งก่าคานเหมือนพวกมังกรโคโดโมะอะไรประมาณเนี้ย โคโดโมะอะไรเนี่ย พอคุยได้ความนะครับกับโชเฟอร์รถแถวๆนี้คือจะเรียกมอมแต่บางทีก็เรียกเสือแต่เป็นมอมแบบว่าสไตล์เสือ ถ้าเป็นมอมสไตล์สิงห์จะต้องไปอยู่อีกที่วัดหนึ่งนะครับถ้าเราบอกแท็กซี่ว่ามาที่มอมเสือนี่เขาจะรู้เลยนะครับว่ามาที่วัดเชียงทองนะครับ